มันจะบังก่อน
ต้องไว้ตรงนี้ ผักสดสด ปลอดสารพิษเลยนะ
จัดค่ะ
ถอน ของไปแข่งสาวหรืออีวันนั้นอ่ะเขาแข่ง หัวสุดตั้งไปดียันลงไป เขาคงไอ้เนี้ยเขาพิมพ์สาวมันเห
ยายแปลงควัก
ลากลัวหลับดิบเนาะ
อันนี้เขาตัด
สามแล้วสี่สามอันนั้นเนาะลาบคั่ว
สามอัน ฮะ
ลาบดิบ
ลาบดิบลาบคั่วค่ะ
กันนะ
ก้นไรได้มันหัว แล้วแต่มัน
ลองขึ้นสักกรรมอีก
เซล
เอาเข้าประเทศนะหมูเฮา ผมมาที่ไหนเนี่ย
ต้นหอนนึงนะ
ห่วย
มันตึง
มันเหนียวดี
บักเกมรู้
กะปิหวาน ตีละไหนล่ะ
ก็ตากนั้นแล้วนะ เอาแหละมาไว้ดีว่าได้กินแล้วตากระด้างละ
มันม้วนหัวแล้ว
ปิ๊ก
บ้านมีอะไรแบบบ้านมีไหม
อย่าง เอายายอันนั้น
ตักใส่เลย
เอาช้อนเพชรก่อน สามช้อนเนาะ
สาม
เก็บพอเนาะ
มันต้องมีวิธีโรยด้วยนะเนี่ยมันต้องโรยธรรมดานี่จะ
เค็มพอเนาะ
มันล้ำ
อืม เพราะ มันไม่กลับล้านหน้ามัน
ลาบพวกยำมันนี่ขาดผงชูรสไม่ได้หรอก
โรยหน้าด้วย
รอบเวียงเนาะ
เป็นมักหลับดิท้องจ้ะ
เอาเขาไปคั่ว
มัน มักหลับดิก่อน ฮะ
อันนี้เหมือน
นี่เพชรก่อนก็เพชรเนาะ แต่เพชรได้นะ
นี่แหมาตอน
เอาจิ้มเลยซ่อมไม่ให้เลยจ้า จิ้มมาก่อน
เริ่มพยายาม
เดี๋ยวส่งเข้ากลุ่ม
หลายหลายหลาย
เอาลูกค้าไปดิเอามาค่ะนะ
น้ำพัวน้ำพัวค่ะ
เข้าไปนะ
โอ้ยอดประกาศก็กระจายอยู่
นี่เอาใส่นี่เอา
นี่เรียบร้อยแล้วยัง ลาใส่จานนี้แล้วก่อน เรียบร้อยแล้วอย่างเนี้ยจ๋าปลาคั่วแล้วเนอะ ก็กำลังจะ
เดี๋ยวส่งเข้ากลุ่ม
หลายหลายหลาย
เอาลูกค้าไปดิ
เข้ามาเข้ามา ครับ
อันลาบคั่วก็มีนะเจ้า